คนมีองค์ คือคนมีบุญ คนมีองค์ คือคนที่มีครูบาอาจารย์ที่ ณ ขณะนี้ท่านสถิตอยู่บนสวรรค์ บนพรหมโลก ดูแลท่านอยู่ ท่านส่องพระญาณมาดูแล บางท่านยังไม่รู้ว่ามีองค์ในคอยดูแล บางท่านเริ่มสงสัย บางท่านเริ่มรู้ บางท่านรู้แล้ว และสามารถติดต่อกับองค์ใน หรือองค์บารมีได้แล้ว ในส่วนใหญ่เรียกว่า ผ่านญาณ ผ่านญาณบารมี การผ่านญาณ ตัวผู้ถูกผ่านรู้ตัว แต่ฝึกไม่ได้ ต่างกับการเข้าทรงที่ตัวผู้เป็นร่างจะไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างการทรงเลย คนมีองค์ คือคนมีบุญ เพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การดูแล ต่างกับคนทั่วไปที่ดำเนินชีวิตตามลำพัง คนมีองค์มีจำนวนน้อยมากเมื่อเทียบกับประชากรโลก และเมื่อเปรียบเทียบประชากรโลกก็ยังจัดว่าน้อยอยู่ เพียงแต่บางที่ในชีวิตประจำวันของเขา ของเราอาจเจอกับกลุ่มคนเหล่านี้มากกว่าคนอื่น จึงดูว่าเหมือนมีจำนวนมาก ถ้าเปรียบปริมาณในประเทศไทย คงอยู่ราวๆ 1 ในล้านคนทีเดียว คนมีองค์ องค์ท่านจะดูแลเรามาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาจารย์ คอยดูแลศิษย์ คนที่มีองค์ส่วนใหญ่มักจะมีซิกเซนส์มาตั้งแต่กำเนิด บางคนฝันแม่น บางคนรู้ทันเหตุการณ์ล่วงหน้า บางคนเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยๆ เมื่อวัยเด็ก แต่จำนวนมากทีเดียวที่ซิกเซนส์ในวัยเด็กหายไป เมื่อผ่านเข้าสู่วัยรุ่น หนุ่มสาว เหมือนกับกระแสสัญญาณถูกลบด้วยเรื่องการงาน เรื่องความรัก หรือภาวะสังคมบีบเค้น ทำให้ซิกเซนส์นี้หายไป บางคนมักมีคำถามเกิดขึ้นเสมอว่า ทำไมทานเนื้อแล้วต้องอาเจียน จนสุดท้ายต้องเลิกทาน หันไปทานมังสวิรัติ หรือทานเจตลอดชีวิต ทำไมหน้าจึงดูแก่กว่าวัย ทั้งที่พี่น้องก็ไม่เห็นเป็นอย่างเรา ทำไมหน้าของเราจึงมีแต่คนมองเห็นเป็นคนหลายวัย เช่น บางวันเขาก็ทักว่า วันนี้หน้าและเสียงท่าทางดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่ เหมือนเป็นคนแก่วัยชรา พออีกวันบอกว่าวันนี้ดูหน้าเด็ก กิริยาท่าทางดูเหมือนเด็กหนุ่มสาว หรือวันนี้หน้าตาดูเหมือนผู้หญิงสวย ทั้งที่ตัวตนนั้นเป็นผู้ชายและไม่ได้เป็นกระเทย ไม่มีการแต่งกายเหมือนผู้หญิง แต่กระแสของคนที่สัมผัสนั้น ดูเหมือนมีกระแสของผู้หญิงออกมาชัดเจน บางวันนิสัยอ่อนโยน แต่บางวันดูแข็งกร้าว ดูดุดัน สรุปคือมีกระแสของอีกท่านหนึ่งส่งผ่านออกมา แล้วใครที่สัมผัสกับกระแสเหล่านี้ได้ 1. ผู้ทรงญาณ คนมีเซนส์ ผู้ที่ฝึกสมาธิ 2. เด็กน้อยวัย 1-3 ขวบ จะรับสัมผัสเหล่านี้ได้ จะเห็นว่าเด็กบางคนไม่ยอมให้ผู้ใหญ่อุ้ม ทั้งๆที่อาจเป็นญาติกัน เห็นหน้ากันมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ตาม แต่เด็กบางคนให้คนแปลกหน้าที่เพิ่งเห็นหน้ากันไม่กี่นาที ก็ให้อุ้ม หรือไม่ก็โผเข้าหาโดยไม่มีเหตุผล จนผู้ใหญ่งงก็มี ลักษณะของคนมีองค์ 1. ชอบทำบุญมาแต่เกิด ชอบเข้าวัด ชอบสวดมนต์ 2. มีจิตใจดี เมตตา เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็ก 3. เมื่อเห็นรูปปั้น รูปภาพ สถานที่เกี่ยวกับองค์ใน หรือมีคนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับองค์ในให้ท่านฟัง แล้วจะมีความรู้สึกผิดแปลกไปจากปกติ เช่น ปิติร้องไห้ น้ำตาไหล หาว เกิดอาการขนลุกใจสั่น 4. ฝันเห็นสถานที่นั้นๆ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีต หรือฝันเกี่ยวกับองค์ท่าน 5. นั่งสมาธิ แล้วท่านมาปรากฏในนิมิต ข้อนี้จะมีเป็นจำนวนน้อยคนที่เห็นต้องการกล่าวคำอธิษฐาน ขอให้เห็นก่อน ท่านจึงปรากฏให้เห็นในนิมิต นิมิตนี้สามารถเห็นได้เมื่อจิตสงบถึงระดับญาณแล้วถอดมาอยู่ที่อุปจารสมาธิ 6. เมื่อมีคนตามดูแลอยู่เสมอ เช่น บางช่วงของชีวิต มีปัญหา แล้วอธิษฐานขอกับองค์ท่าน แล้วท่านก็ประทานให้เช่น กำลังขาดทรัพย์ ท่านก็ให้โชค เจ็บป่วยหรือคนรัก สามี ลูก พ่อแม่เจ็บป่วย ไม่รู้จะทำอย่างไร อธิษฐานขอน้ำมนต์กับองค์ท่าน ท่านก็ช่วยให้หายป่วยโดยปาฏิหาริย์ หลายคนมีของดี แต่มัวหลงระเริงอยู่กับสังคม มัวหลงใหลกับแสงสี เที่ยว ดื่ม กิน ผิดศีล ส่วนใหญ่ที่พบบ่อยคือ ผิดศีลข้อที่ 5 มัวเที่ยวเพลิดเพลินกับสุราไม่ถือศีล ไม่สวดมนต์ ไหว้พระ ไม่นั่งสมาธิ มัวแต่กินเหล้า เที่ยวผับ เที่ยวกลางคืน พอสักระยะหนึ่ง ครูบาอาจารย์ ท่านมาตามให้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี ท่านไม่มัวมาเข้าในฝันหรือในนิมิต เพราะว่าสติสตังค์ช่วงนั้นไม่มี ท่านก็จะใช้วิธีทำให้หลาบจำ โดยการทำให้เกิดอุบัติเหตุ ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วเกิดสำนึกรู้ผิดรู้ชอบ หันหน้าเข้าหาทางธรรม หรือเมื่อเข้าโรงพยาบาลแล้ว ยังไม่รู้ตัว ท่านก็จะผ่านพวกคนทรง หมอดู เมื่อพ่อแม่ไปถาม ท่านก็จะดลจิตดลใจ ให้คนทรงหมอดูบอกกล่าว ตามที่ท่านสั่ง ทุกประการ ส่วนใหญ่แล้วไม่บวชเรียนตลอดชีวิต ก็ต้องบวชจิต กลับเนื้อกลับตัว ไม่เช่นนั้นตายสถานเดียว ซึ่งหลายคนเข้าใจผิด ว่าตนเองมีกรรมหรือโชคร้าย แต่ตรงกันข้าม กลุ่มคนเหล่านี้เป็นคนที่โชคดี หากไม่เช่นนั้นแล้ว ท่านก็จะไม่มัวเมาอยู่ในวงสุรา จนถึงอุบัติเหตุตายโหงไปในที่สุด เมื่อรู้ตัวแล้วว่าเป็นคนมีองค์ จะทำอย่างไร แล้วองค์นั้นท่านเป็นใคร เราจะรู้จักท่านได้อย่างไร เราติดต่อสื่อสารกับท่านทางไหนได้ เราจะต้องบวชชี บวชพระ หรือบวชจิต แล้วทางไหนเป็นทางเลือกบ้าง ชีวิตต่อไปจะดำเนินอย่างไร จะถามใครได้ เห็นเขาเปิดองค์กัน ที่นั่นที่นี่ ใช่หรือเปล่า ต้องไปรับขันไหม แล้วจะแต่งงานมีคู่เหมือนชาวบ้านได้หรือไม่ มีคู่แล้วต้องเลิกกันหรือ หรืออยู่ด้วยกัน แต่ห้ามยุ่งกัน หรือไม่ทำอะไรได้บ้าง มีข้อห้ามอย่างไร ทำไม อย่างไร เมื่อไหร่ ที่ไหน ล้วนเป็นคำถามยอดฮิตเลยทีเดียว กลุ่มขององค์ใน กลุ่มพระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระฤาษี คนกลุ่มที่มีองค์ในอยู่ทั้งที่เป็นพระสงฆ์และองค์เทพ คอยดูแลจะสามารถล่วงรู้ญาณของตนได้ว่า ผู้ใดมีองค์ใน เทพแบบไหน และองค์ใดมีองค์ใน แบบพระสงฆ์ดูแลอยู่ สามารถบริหารจัดการคนที่มีองค์ได้ทั้งสองแบบ ซึ่งกลุ่มนี้มีจำนวนน้อย และมีแนวทางในการบำเพ็ญภาวนาที่แตกต่างกัน 2. กลุ่มพระสงฆ์ พระโพธิสัตว์ คือคนที่มีองค์เป็นพระสงฆ์พระโพธิสัตว์ บำเพ็ญภาวนาจิต เพื่อพุทธะเพียงอย่างเดียว คอยดูแลคุ้มครองปกป้อง หรือสอนธรรมะ หรือเปลี่ยนวิถีชีวิต กลุ่มนี้หากได้รับการคุ้มครองก็จะพบปาฏิหาริย์ เช่น รอดตายหวุดหวิด หากใครได้รับการสอนธรรม ก็อาจได้เห็นนิมิตที่แฝงปริศนาธรรม หรือได้ยินเสียงทิพย์ หากกำลังถูกปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ก็จะถูกบีบเค้นอย่างหนัก ให้เข้าสู่ทางธรรมแต่ฝ่ายเดียว ไม่มีเส้นทางอื่นให้เลือกเลย สำหรับคนที่มีองค์ในแบบสมณะเหมือนกัน มักมองกันก็เข้าใจ คุยกันง่าย เข้าใจกันง่าย ในกลุ่มนี้มักเป็นผู้นิยมเข้าวัดประจำและนับถือพระมาก เช่น องค์ในเป็นหลวงปู่ทวด 3. กลุ่มมหาเทพ มหาพรหม คือกลุ่มที่มีเทพ ประเภทมหาเทพฮินดู มหาพรหม เทพไทย เทพจีน เทพอียิปต์ มาคอยดูแลคุ้มครองปกป้อง หรือช่วยการงาน หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ 4. กลุ่มฤาษี คือกลุ่มที่มีฤาษี นักพรต มาคอยดูแลคุ้มครองปกป้อง หรือช่วยการงาน หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ เช่น ปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีภุชงค์ ปู่ฤาษีนารายณ์ คนมีองค์จำเป็นต้องรับขันหรือไม่ ส่วนใหญ่ที่เห็นกันทั่วไป คนมีองค์ต้องรับขัน แต่ที่เราทราบมา คือมีองค์ในไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับขันที่ไหน แต่จำเป็นที่จะต้องมีการเปิดองค์บารมี การเปิดองค์บารมีก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆ ที่เปิดแบบวันเดียวเสร็จ เมื่อเปิดองค์บารมีแล้ว จำเป็นต้องอยู่ในความดูแลของครูอาจารย์สักช่วงระยะหนึ่ง หากไม่มีครูบาอาจารย์ดูแล อาจมีพวกผีมาแอบอ้างเป็นองค์บารมีแทน บางท่านได้ใช้เวลา 4 เดือน บางท่าน 3 เดือน บางท่าน 2 เดือน หรือตามความถี่ของการฝึกสมาธิ พระเวท คือภาษาเทพชั้นสูง ไว้ใช้สำหรับทำน้ำมนต์ เสกวัตถุมงคล ส่งวิญญาณ คนที่ได้รับการเปิดองค์บารมีแล้ว สิ่งที่ตามมาคือสัมผัสที่ 6 และภาษาเทพ โดยในระยะแรกจะยังไม่เข้าใจความหมายของภาษาพูดออกมา แต่พอระยะหนึ่งแล้ว เริ่มรู้สึกถึงความรู้สึก และเข้าใจความหมายได้ในที่สุด บวชจิต หลายต่อหลายท่านที่ถูกกำหนดให้ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต เช่น หลังจากเสเพลมาเป็นเวลาอันควร หลังจากประสบอุบัติเหตุ หรือมีเรื่องราวที่เล่าให้ใครฟังแล้ว ก็มักจะถูกหาว่าบ้า ก็มีเหตุให้รู้ว่าต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นชีวิตจะถึงฆาต จะต้องบวชให้อยู่ในพระศาสนา หรือถูกบังคับให้มีทางเลือกเดียวคือบวช การบวชจิตถือเป็นทางเลือกหนึ่งของหลายๆคน คนที่ยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องดำเนินการ ต้องดูแลพ่อแม่พี่น้อง ภาระหนี้สิน ผู้ที่บวชจิตควรจะมีการชำระล้างร่างกายให้สะอาดด้วยศีลสมาธิ ลดเจ้ากรรมนายเวรลง โดยการปฏิบัติธรรมอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร หมั่นกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร เพราะบางทีเจ้ากรรมนายเวรอาจโดนคุมขังในที่มีที่กักขัง จำเป็นต้องอาศัยพระแม่น้ำธรณี บุญนี้ไปบอกกล่าว อาศัยแสงเทียน ส่องแสงแห่งบุญนี้ไปหา ผู้ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในหุบเหวลึก ให้ได้รับรู้ รับทราบ และอโหสิกรรมให้กับเรา เมื่อกรรมเราลดน้อยลงแล้ว ถึงเวลาแห่งการขอรับบารมีจากองค์บารมีเข้าตัว ก็จะไม่มีสิ่งใดมาปัดขัดขวางการรับบารมีจากองค์ในเรา จากประสบการณ์ที่ผ่านมา หลายท่านในชีวิตไม่ค่อยได้ปฏิบัติธรรม เมื่อองค์บารมีส่งญาณบารมีมา ทำให้เกิดอาการเจ็บปวด เมื่อมีของที่ยิ่งใหญ่มาวางอยู่บนหัว บนบ่า หนักหัว หนักบ่า ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หาย หรือมีอาการร้อนเป็นบางแห่ง บางเวลา บางท่านจะมีอาการสั่นในขณะนั่งสมาธิ สั่นแบบผีเข้า สั่นที่หัว เหมือนมีของที่กำลังมาส่ง ให้เด็กน้อยแบกรับไว้ เด็กน้อยแบกรับไว้ไม่ไหว เซไปเซมา มิฉะนั้นคนที่จะทำการเปิดองค์บารมี จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการชำระสิ่งแปลกปลอมให้ออกจากตัว โดยการอาบน้ำมนต์ชำระล้าง ชำระหนี้กรรมที่เหลือให้หมดไป ต้องถวายตัวเป็นศิษย์พระพุทธเจ้า เพื่อไม่ให้พวกมารมาแอบอ้าง ด้วยพุทธบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไปปกปักรักษาคุ้มครองตัว คนมีองค์จะบูชาแต่องค์บารมีของตนเองใช่หรือไม่ ตอบว่าไม่ใช่ คนมีองค์ ถ้าอยู่ในพระพุทธศาสนา ก็ต้องนับถือพระพุทธเจ้าเป็นประธาน โดยตั้งแต่สมเด็จองค์ประถมถึงองค์ปัจจุบันเรียงมาตามลำดับ และมีองค์บารมีคอยกำกับดูแลความประพฤติของเราอีกที ข้อห้ามของคนมีองค์ใน 1. ห้ามกินของในงานศพ เพราะงานศพจะมีสัมภเวสีมากินอาหาร หากเราไปกิน ก็เหมือนกินของเหลือผี เว้นแต่อธิษฐานขอกินเฉพาะน้ำ 2. ห้ามกินของเซ่นไหว้ทุกชนิด เหตุผลเดียวกับข้อที่ 1 3. ของถวายองค์เทพ กรณีนี้จะละเอียดเข้าไปอีก หากว่าองค์บารมีเราเป็นองค์เทพชั้นล่างๆ ก็กินได้ หากองค์เทพเราสูง ก็กินไม่ได้ สุดท้ายก็เลิกกิน 4. ให้ถือศีลห้าศีลแปด โดยเฉพาะข้อห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่น 5. ห้ามให้ใครสรงน้ำรดน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์ เป่ากระหม่อม ยิ่งองค์บารมีเป็นองค์ชั้นสูง ก็ยิ่งต้องงด แต่หากองค์เป็นผ่านญาณชั้นสูง พระอริยะ พระอรหันต์ พระโพธิสัตว์นี้ ยิ่งเป่ากระหม่อมมากเท่าไหร่ยิ่งดี การเรียกบารมีเก่า หรือการเชื่อมบารมี ในยุคปัจจุบันมีกระแสของภัยพิบัติหนาหูหนาตา ไม่ว่าจะทางสื่อแขนงทางใดก็ตาม หากใช้วิธีนั่งสมาธิแบบเดิม กับเวลาที่เหลือเพียงน้อยนิด คงไม่สามารถทำให้เกิดญาณบารมีได้ เกิดคุณวิเศษให้กับตัวเพื่อนำมาใช้ในช่วงของการเกิดภัยพิบัติได้ การเชื่อมต่อกับบารมีเก่า การเรียกบารมีเก่า สัญญาเก่าที่ดีมาใช้ทันเหตุการณ์ได้ น่าจะเป็นทางเลือกของปัจจุบัน ซึ่งเป็นกรรมฐานหนึ่งในกรรมฐาน 40 กอง ซึ่งเป็นวิธีลัดสั้น จึงต่อด้วยวิปัสสนากรรมฐานเพื่อตัดกิเลสต่อไป ช่วงแรกของการเปิดสัญญาบารมีเก่านั้น จำเป็นต้องอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ จนกว่าท่านจะอนุญาตให้กลับไปฝึกเองได้ที่บ้าน เมื่อฝึกไปเรื่อยๆ บารมีเก่าก็จะเชื่อมต่อ เชื่อมติดแล้วก็จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ หากช่วงแรกนำไปฝึกที่บ้าน จะทำให้เหล่ามิจฉาทิฏฐิแฝงเข้ามาได้ ท่านจึงไม่อนุญาตให้ฝึกที่บ้าน ท่านใดเป็นผู้เปิดสัญญาบารมีให้ ตอบคือ องค์ท้าวพระมหาพรหมชินปัญจารเจ้า ผู้เป็นใหญ่เหนือเทพ พรหมเทวามนุษย์ สัตว์นรก คัดบางส่วนมาจากหนังสือหลวงตาสอนศิษย์ เรื่องโพธิสัตว์ และการสร้างบารมี พระโพธิสัตว์ท่านไม่ได้แยกร่างมาเกิด แยกร่างแบ่งร่างไม่ได้ ถ้าจะลงมาเกิด ก็ลงมาได้แค่องค์เดียวเท่านั้น ส่วนที่เหลือไม่ใช่ เป็นการฝากพลังของท่าน บางครั้งท่านจะฝากกระแสของท่านมากับเหล่าเทวดา ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับท่าน ที่จะลงมาเกิด เพื่อให้ช่วยงานบางประการ ตัวท่านก็เกิดอยู่ที่หนึ่ง เทวดาที่ได้รับการฝากกระแส ก็ไปเกิดอีกที่หนึ่ง แยกกันทำงานไป ผู้ที่ได้รับฝากกระแสมานั้น จะมีกระแสพลังงานของโพธิสัตว์องค์นั้นอยู่ด้วย ถ้าเขาคนนั้นโตขึ้นมา ได้ปฏิบัติสมาธิภาวนาจนเห็นพลังงานได้ ก็จะเห็นพลังงานที่พระโพธิสัตว์เหล่านั้นฝากเอาไว้ ถ้าจิตไม่พิจารณาให้ละเอียดจริงๆ ก็จะแยกยาก ไม่ใช่เป็นแค่การฝากกระแสลงมาเท่านั้น หรือถ้าคนอื่นที่พอจะมองเห็นพลังงานมาดู ถ้าดูไม่ละเอียดพอ ก็จะเห็นแค่พลังงานของพระโพธิสัตว์องค์นั้นๆที่ฝากมา พลังงานนั้น มากๆ ก็อาจจะหลงคิดไปได้ว่า คนนั้นคนนี้เป็นพระโพธิสัตว์องค์นั้นองค์นี้กลับชาติมาเกิด เลยทำให้เดี๋ยวนี้มีคนบอกว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้ เป็นองค์นั้นเป็นองค์นี้กลับชาติมาเกิดซ้ำกันไปซ้ำกันมาเต็มไปหมด จริงๆไม่ใช่ ท่านแยกร่างไม่ได้ ท่านลงมาได้แค่องค์เดียว ส่วนองค์อื่นๆเป็นการฝากกระแสมาเท่านั้น แต่พวกที่ได้รับการฝากกระแสมานี่ดูยากมากๆ เรื่องของโพธิญาณละเอียดมากๆ เป็นผู้ที่จะได้รับการฝากกระแสมาได้นี่ ต้องเป็นผู้ที่มีกรรมเกี่ยวเนื่องกับพระโพธิสัตว์องค์นั้นๆด้วย จึงฝากกระแสมาได้ และเมื่อท่านฝากกระแสของท่านมา บวกกับกระแสเดิมของผู้นั้นเกี่ยวข้องกับท่านอยู่แล้ว ก็เลยยิ่งทำให้กระแสพลังงานนั้นใกล้เคียงกับท่านมากเข้าไปอีก ดูยากมาก บางองค์ท่านจะฝากกระแสก่อนตายเลย เล็งไว้เลยว่าจะไปเกิดสร้างบารมีเป็นลูกใครต่อ อาจเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้เกี่ยวข้องกับท่าน แล้วอธิษฐานฝากกระแสไว้ตั้งแต่เธอแต่งงาน พอท่านมรณภาพปั๊บ ก็ไปเกิดสร้างบารมีต่อในท้องของผู้หญิงที่ท่านได้พิจารณาเอาไว้ หรือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ท่านยังมรณภาพไม่ได้ เด็กที่จะเกิดมากับหญิงคนนั้น ก็จะกลายเป็นผู้ที่ได้รับฝากกระแสตรงนี้ไปด้วย เด็กคนนั้นจะมีลักษณะนิสัยท่าทาง คล้ายกับท่านผู้อธิษฐานฝากกระแสไว้มากๆ